กราบสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักสู่หูสู่คนครับ เอฟ ซี ทั้งในและต่างประเทศครับสู่หมองสู่เจ๋เนาะครับมาพบมาพ้อกับป๊าตุ๊ก ชาแนลครับมื้อนี้ อยู่ห้องครัวคือเก่าละครับ อยู่ห้องครัวคือเก่าละครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูมานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งเนาะแกงเห็ดนะครับ แกงเห็ดแบบบ้านๆเนาะพี่น้อง เห็ดละโงกกับเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะผสมกันนะครับแล้วก็เห็ดเผาะ ได้เห็ดเผาะนำนะครับ แกงหอมๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ป๊าตุ๊กสิมาบอกสูตรแกงจังไดสิให้มันแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง หม้อต้องเงียงแหน่จักหน่อย เอาเงียงสำนีพ่อนะครับพี่น้องเอาเงียงน้อยเดียวพ่อนะครับอยังเงียงหลายนะครับพี่น้องอันนี้มันสิ บ่แซ่บนะครับเงียงหลายต้องเงียงจักน้อยๆนะครับพี่น้อง นี่นะครับระดับแรก ขาดบ่ได้นะครับน้ำปลาแดกบ้านเฮาอันอยากใส่ตอนมันบ่ยากครับพี่น้อง นี่เลย อยากใส่ตอนมัน ตอนมันใส่ครับ เฮ็ดจังไดวะติเออนี่นะครับผม จุ่มลงไปเลยพี่น้องคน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  เอาน้ำ ห่อนนะครับ ดาดให้มันละลายให้มันละลายเนื้อปลาแดกที่อยู่ในโตมันนะครับพี่น้องเห็นบ่ นี่นะครับ ของแสบอยู่นี่ครับพี่น้อง เอาเนื้อมันออกเลยนะครับพี่น้องนะ เอาเนื้อมันออกแล้ว ให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง มันจะเหลือแต่ก้างปลาแดกนะครับ ชิมนะครับตัวนี้นะครับ น้ำนัวมันอยู่นี่หมดแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับน้ำนัวมันอยู่นี่หมดแล้วพี่น้อง ผักส้มติ้ว ใส่บ่ต้องเด็ดนะครับใส่หมดนี่แล้วครับผมพี่น้อง พึกลงไปโหลด พริกลูกโดดนะครับ พึกลงไป ใครที่มักกินเผ็ดนะครับพี่น้องนะ ผงนัว ใส่ลงไป ใส่ลงไปโหลดพี่น้องเอ้ย ใส่หลายกับเสียบหลายเพิ่นว่าแล้วเนาะ ของดีเนาะ ใส่ลงไป น้ำปลา อย่าใส่หลายหลายพี่น้องอย่ามันเข้ม รสดี มักแบบใดก็ใส่ไปโหลดพี่น้องเลย อย่าใส่หลายคือเขา ใส่เกลือนำนะพี่น้อง นิดหน่อยนะครับ ถ่ายจะข้าวนะพี่น้องเนาะ โคตรละบัดนี้ อู้หอมแห้งพี่น้องหอมแห้ง อุ้ยหอมห่วยๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวปิดฝาไปก่อนจะข้าวเนาะพี่น้อง เป่าก่อนเด้อครับ ห่อนหลาย เห็ดละโงก พาเคิงนะครับเห็ดละโงก อืม หนังกรุบๆเลยรสน้ำมั้ย อืมหอมปลาแดก เห็ดละโงกคือเก่า อืม เห็ดเพาะ อืม มันจะก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง แกงเห็ดบ้านๆนะพี่น้องสูตรนี้ขอบอกเลยครับแซ่บ แซ่บนะครับ แซ่บๆนะครับพี่น้อง อุ้ยพี่น้อง เจ้าว่าจังได ไผน้ำไหลบ่ไหลนี่เป็นปอบแท้คอยว่านี่ อุ้ย แกงเห็ดขาดบ่ได้นะครับ นี่พี่น้อง ปิดท้ายด้วยตัวนี้นะครับพี่น้อง ปิดท้ายเลย พึกลงไป ปิดฝาไว้นะพี่น้องนะ รับรองครับผมแซ่บอีหลีครับ ถึงเวลาเปิดหม้อแล้วครับบัดที่นี่ ลุ้นนำกันเด้อครับเด้อ ลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เปิดแล้วเด้อ เอาเลยเด้อ พร้อมแล้วบ่ มันเดือดแล้วได อีกหน่อยบ่ บ่ย่านหมอใหม่บ่ ฮ้อนแล้วเด้อ เอาเลยได ป๊าดตุ โอ้ย หอมผักอีตู หอมผักอีตูแล้วพี่น้องเลย อุ้ยหอมผักอีตูแล้วพี่น้องพร้อมเสิร์ฟนะครับพี่น้องเมนูแกงเห็ดของป๊าตุ๊กนะครับผมแกงแบบบ้านๆนะครับแกงเห็ดตามฤดูกาลนะครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับเด้อผู้ที่ติดตามรับชมแล้วก็เขามาติดตามป๊าตุ๊ก ชาแนล นะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ที่ติดตามรับชมป๊าตุ๊ก ชาแนล นะครับผมพี่น้องขอบคุณครับ